ให้ผมนิดนึงครับ
หลบเลยครับหลบเลยครับเพราะว่า
เพราะเดี๋ยวรถพยาบาลออกไม่ทันครับ
แบงค์ครับ
ยอดเอาถอยมาถอยมา
แบงค์ครับ แบงค์ครับแบงค์ เคลียร์คนดูตรงนั้นก่อนครับจะเดินตรงไหนหน้ารถพยาบาลครับพี่ยืนข้างๆหน่อยครับ
หน้ารถพยาบาลนะ
ยืนข้างหน่อยครับรถคันนี้ความเร็วสูงครับ
เดี๋ยวออกไม่ได้ครับเดี๋ยวออกไม่ได้ ใช่ครับความเร็วสูงนะส่วนใหญ่ฮะนี่
หลบทางรถพยาบาลเลยครับ
เบิร์นใหม่ว่าหรือยังไง นี่ฮะสวัสดีครับอาจารย์น้อยครับอาจารย์น้อยสแกงามครับสวัสดีครับ
อาจารย์น้อยสแกงามนะ
วันนี้เนี่ย
ไปตีไก่ที่ไหนครับอาจารย์น้อยครับวันนี้
มึงอย่าไปพูดไปนะคราวที่แล้วมาโชว์ 11-0 ช่วงล่างอาจารย์น้อยนะ
ไม่ผมจะถือหางข้างเขาอยู่นะตีไก่
อาจารย์น้อยเพิ่งมาเดี๋ยวให้ลองรถหนึ่งลัน
โอเค
รุ่นต่อไปนะฮะจากยกสูงแล้วนะครับไททันวีโก้นะฮะเตรียมรถให้พร้อมนะฮะเดี๋ยวรอ battle ของยกสูงเสร็จนะครับไททันวีโก้ต่อเลยนะครับ เฮ้ย วิ่งไหววะเอาไหววะเนี่ย burn ใหม่ไหม burn ใหม่ไหมอยู่ไหมหรือยังไงช่วยตอบผมหน่อยจะ burn ใหม่ก็จัดเลยนะครับจะทำอะไรก็ทำเลยครับผม
ไม่อยู่ครับไม่อยู่ครับอยู่ไหม
ยังไงต้น burn ใหม่เปล่า402 เมตรนะครับคือไฟสีขาวนะ คนดูที่อยู่ริมๆระวังนะครับว่าท่อไอเสียมันออกทางนั้นนะฮะถ้าใบเทอร์โบผิดพลาดขึ้นมาเข้าหัวเลยนะฮะ นี่ฮะน้องๆครับที่อยู่ตามขอบนะครับนี่ฮะหมดนี่เลยครับเพราะว่าควันท่อมันออกนี่ฮะผมกลัวใบเทอร์โบกระเด็นนะฮะ อ๋ออันนี้ลองดูก่อนใช่ไหมฮะ ลองดูระยะเบรกนะครับเพราะว่ามีร่มแต่ ร่มไม่กลาง
ไม่
ไม่
ฝนยังไม่ตกฝนยังไม่ตกไม่รู้กลางทำไม
หาที่ดึงไม่เจอ มันบอกหาที่ดึงไม่เจอ ต่อไปเร็วๆนี่เดี๋ยวพี่ขวัญและกำลังจะทำเฟรมอีกแล้ว ว้าวเว้ย
ไม่ใช่เฟรมหน้ายาว
เอาโหมึงยิ่งกับกูอีกตอนนี้ โอ้
ต้องหน้ายาวแล้วชั่วโมงนี้
มียาวกับยาวยาวเลยนะ สัก360อ่ะ
มียาวธรรมดากับยาวยาว
โอเคนะครับพร้อมนะฮะคนดูฮะระวังฮะท่อครับ พร้อม โอ้ยยกก่อนเอาตบมือให้ต้นหน่อยแล้ว
โอ้ย
โอ้ รถมึงวิ่งยังไงของมึงวะเนี่ย
ใจหายแวบเลยแต่ออกดีครับออกดีมากเลย